ตอนนี้มี นกน้อยนะครับมากิน ดอกหญ้านะครับช่วงค่ำๆนั่นหลายเติบ ตอนนี้เขาอยู่ หน้า ทางโค้งโรงงานนะครับ หน้าทางโค้งเขาบ่ได้มาโดนแล้วเขาสิไปเบิ่งเขาไห้ครับมื้อนี้เขาไห้อยู่ทางโค้งบกข้างใน นี่ครับ แต่ก่อนเขาย่างลัดไปทางพุ่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หญ้ารกแห้ง เดี๋ยวเขาสิไป ขึ้นทางใหญ่ โอ้ นะครับตอนนี้มีการ เฮ็ดถนนใหม่ครับ อาจสิ เพิ่มขอบเข้ามา น่าสิ ประมาณอีก นี่ครับเพิ่มมาประมาณอีก เมตรเมตรครึ่งอย่างประมาณนี้นะครับบ่หลาย ก็เฮ็ด เฮ็ดอยู่นี่ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ อีกจักหน่อยก็อาจสิลาดแล้ว เขาให้เฮาสิอยู่พู้นนะครับ กกบักบก กกปาล์มนะครับทั้งพู้นกกบักตาลพู้น เดี๋ยวเฮาไป โอ้ รถหลายอีหลีนะครับ <laughs> เนี่ย ช่วงห้าโมงแลงนะครับ จังได้เขา มันก็บ่แม่นเขาให้หรอกครับถามแล้ว ก็เขาน่าสิเขาเจ้าดอธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่า เอาไปปลูกสูงๆเนี่ย เอาไปหว่านอยู่สูงนะครับบ่มีน้ำบ่มีคันแท้นะครับ เบิ่งว่าสิเป็นจังได มี ร่องรอย รถไถบ่ครับโอ้ หมูปลานะครับ ปลาหยา อุ้ย น้ำพร้อม โอ้ บ่ได้มาดนปานใดตอนนี้ หกแห้งแล้วครับ หญ้า เพียงเอิกล่ะ มีแตนได้ โอ้ โอ้โห ไปถึงไหมหนอ มีทางอื่นบ่ มีทางเดียว เดี๋ยวเราเบิ่ง นี่ครับสีฮอด ต้นไม้น้อยนะครับ กกบกเมาน้อยนะประมาณ สองไร่ครับจากนี้สองร่องน้อยๆ อาจจะใส่ปุ๋ยแล้วครับเป็นเขียวเป็น เป็นเวิ้งๆล่ะ เดี๋ยวเราลุยไป ไปเบิ่ง ไป เขาให้ <laughs> โอ้เสียงนก มีน้ำนะครับ นี่คือ ฝนตก ฝนตก สี่ห้ามื้อต่อกันแล้วครับ โอ้ย ตก ก็ย้ำอีกทีนึงว่า หน้านี้หน้าเซานะครับ เซา เอ่อเพิ่นบ่เฮ็ดมาสี่ห้าปีนะครับ มาเฮ็ดปีแรกบัด ก็โอ้ยตกซะนะ หญ้าคมเปล่านะครับ ต้องระวังนิดนึง ไปไว้บ่ได้ เพราะเสียงนก ฝนตก สี่ห้ามื้อครับบางหันก่อนสิมา เอารถไปล้างกระตกนะครับ โอ้ ไปได้ไหมหนอ น่าสิบ่ได้มาประมาณเป็นเดือนแล้วครับ บ่ได้มาถ่ายหน้านี้นะครับ ฟังทาง ฟังทางทิศใต้นะครับฟังพุ่น ฟังพุ่นก็ได้ตัด ตัดใบเขามันยาวโพดนะครับ โอ้มีทางไหมเอ่ย โอ้ยบูไปแล้ว บ่มีทาง ใบมันลงมาเบิดละ เออ โอ้บูไปตัวทีบตัวแดนแล้วอึช มาดูกัน ตัวนี้น่าสิบ่เคยเป็นไหนานะครับ เออ นี่ครับ ถึงแล้ว แดงๆจักหน่อยหญ้าหลายๆ มันสูงจักหน่อย เสียงนกก็สิมาจาก ต้นไม้ใหญ่ข้างหลัง กำลังเพียงเข้าครับ เห็นที่แรกเพิ่นปั่นที่แรกว่าสิเฮ็ดหยังครับบ่ว่าเพิ่นสิ หว่านข้าว อ่ะก็น่าสิได้ผลอยู่มั้งครับนี่ ถ้า ฝนตกมาอีก ช่วงนี้ก็ตกดีครับตกมาอาทิตย์หนึ่ง นะครับ ตกหนักมือที่แรกแล้วก็ หลังๆมาก็ตกแบบธรรมดานะครับบ่หนักแฮง นี่ครับกกบก เขาเล่งมาใส่กกบกว่าหั่น นะครับ กำลังเพียงเข่า โอ้ยสิไปได้บ่นี่ ปัดคันสิไปทางเก่าก็ หกเหลือเกิน โอ้ เดี๋ยวลองไปทางใหม่เบิ่ง นี่ครับ ก็สิประมาณ เดี๋ยวจังสิกาถือเบิ่งเบิดนี่ สองงานน่าสิมีอยู่ครับ นี่ตัวอยู่สูงกว่าหมู่นี่นะครับ ประมาณสองงาน เบิ่งมือเกี่ยวสิเป็นจังไดนะครับ โอ้ย ลงไปมีห้อยพาลงไปนี่ครับ ให้คนมาใส่ปุ๋ยหรือบ่ มีห้อยคนพาอยู่ นี่ แต่ว่ามันก็ เขามันก็เพียงแอวแล้วครับ บ่ บ่น่าพาแล้ว รวมๆตัวเช้านี่ก็ แค่พอใช้ได้นะครับนี่ สามสี่หล่องเทิงๆบ่ได้ไปถ่ายก่อน มองนี่เคยกระโดดเด้นี่ ต้องกระโดดบ่ อุ๊ย โอ้ อย่าเด้ออย่าเด้อ โอ้ บ่ได้มาเป็นเดือนครับ น่าสิเดือน รถเส้นนี้นี่ สัญจรตลอดครับ เส้น สองสามตำบลเขา หัว ยังสัตว์จวดไปว่าหัน สองสามตำบลเขา สองตำบลหลักๆนะครับ เข้าไปในเดช เอ่อเมื่อนี้วันเสาร์นะครับ บางคนก็ยังทำงานอยู่ แสงเริ่มหน่อยแล้วบัน ต้องรีบแล้วนะครับ เสียงเป็นยังไง คอมเมนต์กันเข้ามานำนะครับ เสียง มีบางโตมันบ่มีเสียงนะครับ โอ้ดอก ดอกหญ้ายังคืออะไรทีนี่ หนาแฮะ มัน น้ำบ่ถึงมันนะครับโอ้จนจนใหญ่ ดอกจนเหลืองล่ะ ว่านะ อาจสิช่วง น้ำขาดช่วงหนึ่งนะครับ หญ้าก็เลย สูงใหญ่นะครับ โตมีห่วงก่อนนะครับ นก กินเบิดล่ะ นะครับ โอ้สมพ่อนกมันมา ที่เฮาถ่ายวังหันอยู่หันนะครับ อยู่ข้างทางตรงนั้นเฮาถ่าย โอ้มันมีห่วงแล้วนี่เอง ออกห่วงแล้วนะครับเหลืองแล้ว นกมากินละนี่ครับ เริ่มเห็นลายแล้ว เนี่ย อ๋อ สิได้ไล่นกอีกบ่ <laughs> บ่น่าสิไล่นะครับแบบ แต่ว่านกมากมาก มันอาจสิมีทั้งหม่องพัก <laughs> หม่องนอนมันก็สิอยู่ป่านี่ครับ คิดว่าจอกแจ๊กจอกแจ๊กนี่ เช้ามากก็ออกมากินอยู่นี่ ไล่ก็บ่หนีหรอกครับท่านเนี่ย เหมือนเขามันสิยาวโพดนะครับสูงโพดมันเพียงเอิกแล้ว สัตว์ม่านบ่เขาเอิ้น แต่ว่าฝั่งนั้นยังเกี่ยวออกอยู่ครับ มันสูงกับเกี่ยวมันสิล่มนะครับ เนี่ยเออตัวนี้ยังเกี่ยว ฝั่งนี้ก็เกี่ยวครับ นี่ มันเริ่มสิล่มแล้วครับพวกในโฮมนี่ล่มนะครับ เนี่ย เพิ่งลิเพิ่งเกี่ยวไปพร้อมครับนี่ เพิ่ง ไอ้โป่งมาใหม่ ประมาณคืบ อ่า เราสิพาข้ามไปเบิ่งครับทางทิศใต้ ถือเกี่ยวเกี่ยวใบออกนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน รถมาบ่ เออ ก็ ทาง ทางสร้างกะ ประมาณร้อยเมตรนะครับ ที่ต่อออกด้านข้างหน่อยหนึ่ง เนี่ยมึง ก็ประมาณร้อยเมตร อืม เกี่ยวออกแล้วคืออยู่ครับนี่ ถ้าจำได้ก็เป็นให้ที่ปลูกข้าวโพดนะครับ ที่แรกก็มีข้าวโพดอยู่ แซมๆขึ้นมา แต่ว่าวันนี้เบิดละ นะครับ บ่เห็นข้าวโพดแล้ว มีไข่หอยเชอรี่ โอ้ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ ยาวแล้วครับ ฝั่งนี้ก็น่าสิเกี่ยวใบออกอยู่ครับนี่ นะครับตาไต้ห่มใหม่ ตอนนี้ ห้าโมงกว่าครับ มีฝนตกก่อนหน้านี่น้อยหนึ่ง ก่อนหน้าสิมานี่นะครับ <laughs> ตัวนี้ตัดแล้วตัดอีก <laughs> หญ้ามันหลายแห้ง นะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ตัวนี้ที่แรกก็หลาย ตัดออกกะ เข้ากับพ่อๆกันกับหญ้าคือเก่านะครับ อาจจะบ่ได้ผลปานใด ตัวนี้ตัดแล้วตัดอีก สิมีน้ำบ่ แต่ว่า กะตกดีอยู่ครับช่วงนี้อ่ะนกกำลังเข้าห้างครับเดี๋ยวมา เห็นไหม เออเอามาแล้วไปไหนกันเอ่ยก็สิประมาณนี้ครับ ค่ำๆหาหมองนอน ก็ พุ่นครับออกไปทางโรงงานพุ่น นะครับ โอ้ เยอะเลย ถึงเวลาเมื่อนอนแล้วครับอ่าเพิ่นสิบินผ่านพอดี สวยละ <laughs> นี่เพิ่งตัด น่าสิสองสามมือครับนี่ ตัดแล้วเอาใบน้ำบอกกับบ่ฮู้นะครับ อาจจะทิ่มไว้บ่เรื่องใด เลยไปหาอาจสิหญ้าหน่อยแหน่ ประมาณ เกือบครึ่งนะครับตัดเกือบครึ่ง ตัวนั้นอาจสิมีเขาหลายกว่าหญ้าก็เลย บ่ได้ตัด โอ้มาได้เวลานกนอนเขานอนพอดี เขาหั่งพอดี โอ้หลายอีหลี แต่ว่านกตัวน้อยๆ เฮาถ่ายที่แรกน่ะมัน นกหยังนกกระปีดบ่ นะครับ ตัวนั้นกินข้าวเก่ง นะครับ เทื่อนึงเฮ็ดหน้าปังนี่ แต่พอได้ออกมาไล่นะครับไล่มันก็บ่ไปข้าวเดียวมันก็บ่หนี หนีข้าวเดียวก็มานะครับ อ่ะโอ้ มื้อนี้เห็น นกบินไปเข้ารังครับ มีมาอีก ช่วงท้ายๆ บ่ถึงเบิด โอเคครับแสงสิเบิดแล้ว ฝั่งทิศใต้ ตัดใบนะครับ ทั้งเกี่ยวทั้งตัดนะครับฝั่งนี้เกี่ยวนี่ ตัวเกี่ยวนี่คือทรงงามๆอยู่ โอ้ ไข่บักหอยเชอรี่ครับ โอ้ เริ่มเห็นหลายละ นะครับ หน้า บรรณธง กับประมาณ ประมาณนี้ครับ อัปเดตก็คือมี เห็ดขอบทางนะครับ ต่อต่อขอบทางอีก นะครับประมาณ ร้อยเมตรนะครับ จากสะพานมา น่าสิประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็ยาวมาหอดหน้าอยู่ครับ ยาวมาหอดหน้าตัวนี้อยู่ แล้วก็นี้ครับตัดใบเข่า นอนนี่ก็มีบ่ ลาไปครับ นกเอี้ยงนี่แหละครับ จับจองที่นอนกันอยู่ สินอนได้บ่นี่ นะครับโรงงานก็สิไปต่อทางคุณ ถ้า มักอะไรถึกใจก็แชร์นี่ได้ครับ อย่าลืมกดติดตามให้นำ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับหอยยังมีอยู่หุ่น เห็นไหมเอ่ย สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ